และแล้ววันนี้ก็มาถึงส้มตำ ความรักก็เหมือนส้มตำเปรี้ยวเผ็ดมันหวานเผ็ดเผ็ดมันมันแล้วก็แอบทำให้เราร้องไห้ ว่าแล้วก็ไปตลาดกันนะจ๊ะ วันนี้ก็แต่งตัวชิคๆค่ะ สะบัดผมไปหนึ่งสู้ๆตายค่ะ เดินดูตลาดที่ตลาดบางเสร่นะ วันนี้มีอะไรบ้างก็จะมีมะละกอมีเขือเทศ หน่อไม้ ผักชีฝรั่งพริกกระเทียม เอาผักคอสไปแก้มนิดนึงค่ะเต้นโยกไปหนึ่งเสร็จแล้วจ้ากลับบ้านไปล้างผักได้จ้า หั่นหมูยอนะคะ ไปลวก ขูดมะละกอ หั่นปลาหมึกลวกแกมนะคะปลาหมึกคือสดมากต้องขอบคุณพี่สาวมากๆนะคะ ที่ตกหมึกแล้วก็คิดถึงน้องสาวมีผักกูดด้วยนะคะเรียนผักคอสเรียน มีไส้กรอกมานิดนึงค่ะ มีหน่อไม้ลวกนะคะลวกปลาหมึกนะคะอร่อยนะคะปลาหมึกคือสดมากคือดีขนมจีนนิดนึงอ่ะหลังจากนั้นก็มาตำส้มตำใส่พริกใส่กระเทียมนะคะตำให้ละเอียดนิดนึงค่ะ ใส่ชูรสใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ หลังจากนั้นก็ใส่น้ำปลาร้านะคะ สักประมาณ 3-4 ช้อนนะคะ บีบน้ำมะนาวใส่แล้วก็ใส่น้ำปลาด้วยนะลืมบอก หลังจากนั้นก็เอามะเขือเทศมาใส่ค่ะ แล้วก็ชิม ถ้ารสอ่อนไปนิดนึงก็ใส่ปลาร้าเพิ่มค่ะ ใส่หมูยอนิดนึง ใส่หน่อไม้ลวกนะคะ ใส่เส้นมะละกอค่ะ แล้วก็เอาหอยดองนะคะ ใส่หมูยอ ใส่ผักชีฝรั่ง แล้วก็ใส่เม็ดอะไรนะที่เม็ดกระถินอ่ะใช่เม็ดกระถิน เสร็จนั้นก็เสร็จค่ะ แล้วก็มารับประทานกันได้เลย โอ้โห บอกเลยนะคะ มื้อนี้ฟินมากๆค่ะ งบการใช้เงินวันนี้นะคะ 300 บาท แต่ว่ากินแล้วมีความสุขค่ะ ดูสีหน้านะคะ คือดีมาก รสชาติคือแซ่บมาก ปลาหมึกคือหวานกรอบมากนะคะกินขนมจีนไปหนึ่งจับนะคะ ปลาหมึกกับน้ำส้มตำคือดีมากนะคะ แล้วก็นี่ค่ะผักกูดลวกก็คือดีอ่อนมาก หมูยอส้มตำพริก โอ้โห ทุกอย่างคือลงตัวไปหมดเลย ก็กินกันเพลินๆไปเลยนะคะ โอ้ไส้กรอกก็คืออร่อยมากเป็นไส้กรอกหมูวุ้นเส้นนะคะ ขนมจีนอีกหนึ่งคือไม่รู้จะบอกว่า อิ่มตอนไหนดี กินตอนไหนดี กินอะไรก่อนดี คือน่ากินไปหมดเลยค่ะ ถ้าใครอยากให้ทำอะไรนะคะ ก็ลองโพสต์ใต้คอมเมนต์ไว้นะคะ เดี๋ยวจะกลับมาทำให้ดู